เราพลลม สืบเนื่องมาจากทหารกล้า จากฟ้าทะยานสู่ที่หมายพิฆาตภัยลีอันความตายไม่เคยไหวหวั่นดวงชีวันนั้นยอมเพราะมันดีเหมือนดังพญา ปักเสล้วนแรงฤทธิ์ที่ฝีมือเกรียงไกร เราพลลม สืบเนื่องมาจากทหารกล้า จากฟ้าทะยานสู่ที่หมายพิฆาตภัยลีอันความตายไม่เคยไหวหวั่นดวงชีวันนั้นยอมเพราะมันเป็นเหมือนดังพญา
ทะเบียนบ้านเขียนหมายเลข ผมมุมขวามือ
กับผมนักเรียนทหารร่มกิจนันท์เดี่ยวฉ่ำ101 เป็นหัวหน้ากองร้อยนักเรียนทหารร่มได้นำนักเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 51 มารอรับการปฐมนิเทศมีจำนวนยอด94 นายครับ
ทุกคน นะเข้ารับศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่51นะถือว่าเราผู้โชคดีเพราะเทศจะเป็นร้อยเทศเกือบพันนะเอาแค่200นะก็มีสละสิทธิ์ด้วยตอนนี้เราเรียน21 พฤษภาคม นะ4 สัปดาห์หลักสูตรมัน4 สัปดาห์4 สัปดาห์นะ4 สัปดาห์ ก็ ก่อนอื่นนะขอแนะนำตัว นะ ผมชื่อพันเอกบรมเอกแก้วแดงนะหัวหน้าส่วนการฝึกปกครอง นะตะวันออกท่านผู้ภาคผู้กองพันท่านไม่อยู่นะท่านไปราชการนะเป็น รองหัวหน้าส่วนการฝึกและปกครองท่านรับผิดชอบหน้าที่นะท่านเป็นฝ4ของแผนกนะรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับส่งกำลังบำรุงต่างๆพวกเรานะ น้ำมันเครื่องบินจะมาไม่มาก็จะท่านแหละนะต่อไป คนนี้สำคัญนิดนึงนะร้อยโทวิทูลบัวน้ำอ้อมนะ ท่านเป็นนายหันเตรียมการหลักสูตรนี้เพราะนั้นหลักสูตร จะฝึกอะไรอย่างไรวันไหนอย่างไรจะเทสเมื่อไหร่ ใครจะได้จะตกจะตัดกันยังไงก็ท่านนี้แหละนะรับผิดชอบนี่เป็นนายหารปกครองนะแต่รับผิดชอบดูแลเรื่องกินอยู่หลับนอนของพวกเรานะวินัย